อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบ
ครับ
<laughs> กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามพี่ๆทุกคนนะคะที่สงสัยกันเข้ามานะคะแล้วก็ จะให้พี่นนท์เป็นคนตอบนะคะพี่นนท์น่าจะรู้ดีกว่าใหม่แน่นอนนะคะ
ครับ
ค่ะก็เริ่มจากคำถามแรกเลยนะคะ ขอถาม ชาวบ้านทั่วไปการพูดใช้ภาษาอะไรกันครับ
อ๋อ ตั้งแต่เริ่มได้ก่อนว่าที่จริงในการใช้ภาษาต่างๆก็ท้องถิ่นก็จะเป็นภาษาไทยใหญ่เป็นหลัก แต่ก็จะมีพูดภาษาพม่าบ้าง ภาษาไทยบ้าง ภาษาพี่น้องชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นอาข่าลาหู ก็จะใช้ปะปนกันไปแต่ที่ไทยเหล็กหรือในหมู่บ้านนี้ก็จะใช้ภาษาไทยใหญ่เป็นหลัก
อืม
แต่ก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็ในชุมชนนี้ก็จะรู้หลายภาษาอยู่แล้วก็จะเป็นภาษาไทย ภาษาพม่าภาษาอาข่าภาษาลาหูเพราะว่าอยู่เป็นชุมชนเดียวกันเนาะ
อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องรู้หลายๆภาษา
มีหลายภาษาเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นท่าขี้เหล็กนี้บอกเลยว่าส่วนมากจะพูดภาษาไทยป่ะ
อ่าใช่
นะ
ถ้าเป็นไทยขี้เหล็กส่วนใหญ่ก็จะเน้นในการพูดไทยเป็นหลักเลย
ค่ะอืม
เขียนพูดอะไรต่างๆก็ถ้าเป็นเมืองไทยขี้เหล็กจริงๆก็จะเป็นในการใช้ภาษาไทยเป็นหลักเลยมันก็เหมือนประเทศไทยเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ที่นี่ก็ จะว่าใช้ไหมก็ใช้ทุกวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้นะอุปโภคบริโภคต่างๆก็ใช้ภาษาไทยเพราะว่านำเข้าจากประเทศไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้ภาษาไทยเป็นหลักนะครับที่นี่ก็เหมือนกัน
อืม ก็คือพูดผสมผสานกันนั่นเองนะ
อ่าใช่ครับ
ว่าไทยใหญ่ไทยขืนอะไรนะถ้าเป็นเชียงตุงนี่หลักๆก็จะไทยขืนส่วนมากนะ
อ่าอ่า ไทยขืน
ไทยขืนถ้าเป็นที่ท่าเรือเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าภาษาไทยเนาะ
อ่าภาษาไทย
ภาษาไทยหรือว่าไทยใหญ่นั่นเองนะคะ โอเคคำถามต่อมานะคะผ้าจีวรที่พม่า ใช้มีร้านตัดเย็บในพม่าหรือว่านำเข้าจากเมืองไทย
อ๋อ การที่พม่านี้ก็ถ้าจะบอกเป็นจริงๆก็แบ่งเป็นหลายนิกาย แต่ละภาษาก็เป็น
อืม
นิกายของนั้นยกตัวอย่างไปเป็นพม่าก็จะเป็นพม่าโดยตรงเลย ถ้าเป็นไทยขืน
อืม
ก็จะเป็นไทยขืนโดยตรงเลย
อืม
ก็ยกถ้าเป็น ไตหรือไทยใหญ่ก็เป็นไทยใหญ่โดยตรงเลยแต่การห่มผ้าจีวรก็จะแตกต่างกันไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น ในประเทศไทยก็จะเป็นนิกายเถรวาทแบ่งเป็นสองนิกายหลักๆ นิกายมหานิกายกับ นิกายธรรมยุตนะ
คือถ้าเป็นนิกายนี่จะห่มผ้าเหลืองไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นธรรมยุตก็จะห่มเกี่ยวกับคล้ายๆเหมือน
เพิ่งรู้เนี่ย
ซีดๆแล้วก็เหมือน คล้ายเหมือนเขาเรียกว่าสีขี้ม้าเขาเรียกสีอะไร สีเทานะสีหม่นหมองนะถ้าธรรมยุตก็จะเป็น
อ๋อ อืม
เคร่งนะเป็นพระเคร่งปฏิบัติ
อืม
ปฏิบัติเยอะๆ พูดน้อยๆนะอันนี้คือพระธรรมยุตนะเห็นท่านเขาพูดเลยแต่ถ้าเป็นมหานิกายก็คือ
อืม อ๋อ
ปฏิบัตินิดนึงนะแต่พูดเยอะๆฉันเยอะๆนะนิกายที่ผมรู้จริงๆก็คืออาจจะมีนิกายเยอะกว่านั้นก็ได้ในประเทศพม่าเนี่ยแต่ที่ผมรู้จริงๆเป็นนิกายก็คือ3นิกายหลักๆสามนิกายหรือแบ่งประเภท3ประเภทนะแต่ก็เป็นนิกายที่เรียกว่าผายของ พม่าเหมือนกัน
อืม
ก็จะเป็นพม่าก็จะใช้ภาษาพม่าหมดเลย
อืม
วัดไม่ว่าจะเป็นคำสอนการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติแต่ก็จะคล้ายๆกันนิดนึงแต่ว่าในหลักที่จะมาใช้ในการพูดในการสอนก็เป็นภาษาพม่าแต่ถ้าเป็นขืนเอาตั้งแต่เชียงตุงมาถึง
อืม
ไทยขี้เหล็กลงมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาขืนถ้าเป็นวัดก็จะมีการเทศน์การธรรมเห็นไหมการเทศน์พระเวสสันดรอะไรต่างๆก็จะใช้ภาษาขืนหมดเลยนะแต่ถ้าเลยเชียงตุงไปถ้าเมืองสีป้อราเชียวพวกนี้นะแถวเมืองเขาเรียกว่า
อืม ใช้ภาษาคืนหมดเลยอืม อืม จะเป็นไตเลย
ฝั่งตะวันตกของรัฐฉานเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นไตก็จะเน้นภาษาไทยเป็นหลักภาษาไทยใหญ่เป็นหลักเลยในการเทศน์เขาเรียกว่าหอตารางนะในการเทศน์หอตารางก็
อืม อืม
จะใช้ภาษาไทยเป็นหลัก
อืม
ที่รู้ๆคือจะเป็นสามนิกาย หรือสามประเภทนะในการแบ่งแต่ก็ หลักธรรมคำสอนข้อปฏิบัติก็จะเหมือนกันนะจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าที่ถามว่าห่มถ้าผ้าที่ห่มเนี่ยนำมาจากที่ไหนบ้าง
อืม
ก็จะมานำมาจากประเทศไทยบ้างแล้วก็ที่พม่าบ้าง ที่ประเทศไทยก็ที่เขาห่มใช้ห่มก็จะเป็นสีเหลืองส้มนะสีเหลืองส้มแล้วก็สีเขาเรียกว่าพระราชทานนิยม
อืมค่ะ อืม
สีออก สีขี้ม้าสีขี้ม้าหรือ
อืม
สีหม่นนะ อาจจะสีอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าพระราชทานนิยม
อืม
ที่ถ้ารู้จากเชียงตุงมาถึงไทยเหล็กนี่ก็ จะคล้ายๆมหานิกายนะจะใช้แบบ
อืม
สีเหลืองส้มบ้าง แล้วก็สีพระราชนิยมบ้างถ้าเป็นพม่าจ๋าเลยก็จะเป็นสีแดง
อืม สีแดงก่ำเขาเรียกเลือดไก่เนาะ
สีแดงแล้วสี แดงเลือดไก่หรือสีก่ำนะ
อันนี้คือบ่งบอกเลยว่าเป็นนิกายอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เป็นนิกายอะไรก็คือเป็น เป็นพระวัดไหนเป็นวัดไหนคือเป็นอันนี้คืออยู่วัดพม่านะ
อืม อืม
อันนี้คือพระ วัดไตนะนี่เป็น
อืม
วัดขืนนะแต่ปัจจุบันนี้ก็คือ ก็ถ้าขาดแคลนจริงๆถ้าตามชนบทหรือวัดที่ห่างไกลความเจริญหรือศรัทธาญาติโยมที่ไม่สามารถที่จะเอาผ้าไตไปถวายก็ใส่ผ้าเหมือนกันได้เหมือน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นผ้า พระที่เป็นใช้ภาษาขืนแต่พระที่ใช้ภาษาไทยก็อาจจะนุ่งห่มเหมือนกันทุกวันนี้อาจจะเห็นเหมือนกันหรือแม้แต่พระพม่า
อืม
ก็จะนุ่งห่มแบบสีเหลืองส้มก็มีอยู่นิดนึง
อืม
เพราะว่าในบางพื้นที่ก็
อืม
ไม่ค่อยขาดคือขาดแคลนในเรื่องการห่ม
อืม
ในห่มต่างๆเพราะว่าในที่นี้คือ การห่มต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่บางพื้นที่แต่ที่จริงคืออยากจะบอกว่าคือในการนำเข้าจริงๆก็คือนำจากประเทศพม่าบ้างแล้วก็นำจากประเทศไทยบ้างที่มาใช้ร่วมกัน
ค่ะ อืม
นะครับ
โอเคค่ะคำถามต่อมานะคะน้องใหม่ทิดนนท์เคยบวชพระมาศึกษาที่มหาจุฬาลงกรณราช วิทยาลัย
อ๋อคือมจรใช่ไหม
ได้โกนคิ้วเหมือนพระไทยไหม
อ๋อต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่ผมบวชนี่คือไม่ได้ไปเรียนที่มจรหรือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะแต่ก็มีเพื่อนๆอยู่ที่ไปเรียน
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระจากประเทศพม่าศรีลังกาทิเบตอะไรอย่างนี้ก็ถ้าไปเรียนจริงๆก็ไม่มีการโกนคิ้ว
อืม
ไม่มีการโกนคิ้วต่างๆยกเว้นพระที่บวชจากประเทศไทยหรือบวชในประเทศไทยจริงๆก็จะมีการโกนคิ้วอยู่
อืม
เพราะว่าจะมีเพื่อนที่ไปเรียนหรือว่ามีการปีละครั้งมีการรับปริญญาหรือที่มีกิจกรรมที่ให้ทางวัดไปทำไปช่วยทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างๆเนี่ยแล้วก็จะไปช่วยอยู่
อืม อืม
ทางมหาหรือเขาเรียกสั้นๆว่ามจรนะ
อืม
ก็ถ้าเป็นพระจากประเทศพม่าศรีลังกา
ไม่ได้โกนคิ้วเหรอ
จากนอกประเทศแต่ไม่ใช่
ไม่ได้
ที่ไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยจะไม่โกนคิ้ว
อ๋อจะไม่โกน
ไม่โกนคิ้วนะครับ
อืม ค่ะ แล้วตัวเองไปโกนตอนไหนอะ
อ๋อก็เขาบวชประเทศไทยเนี่ยก็ต้องโกนคิ้วไง
อ๋อไปบวชที่ประเทศไทยถึงจะโกนใช่ไหมอ๋อถึง
อ่าใช่
เหมือนอย่างเช่นว่าบวชที่เชียงตุงบวชที่พม่าเนี่ยเข้าไปประเทศนู้นจะไม่โกนใช่ไหมเข้าไปประเทศไทยจะไม่โกนใช่ไหมถ้าไปบวชที่ไทยถึงจะโกนคิ้วแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ถ้าเกิด บางรูปบางท่านก็โกนอยู่นะแต่ที่เห็นในมจรนะในมหาวิทยาลัย
อืม
มหาจุฬาลงกรณ์เนี่ย พระที่มาจากต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่โกนกัน
อ๋อ
แต่ถ้าไป ที่เขามาเรียนจริงๆนี่เขาไม่ได้อยู่เป็นวัดนะเขาจะพักตามหอพักของมหาลัยแต่ถ้าอยู่
อ๋อ
ตามวัดประเทศไทยจริงๆเนี่ยจำพรรษาในวัดในประเทศไทยจริงๆเนี่ยก็
อืมอืม ต้องโกนอ๋อ
ต้องโกน ตามกฎระเบียบวินัยของแต่ละประเทศนั้นๆอาจจะต้องโกนนะครับ
อืม ค่ะ และบวชครั้งแรกที่วัดไหนครับ
การที่เท้าความก่อนว่าตอนที่บวชเป็นเณรเนี่ยบวชที่บ้านนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ พอไปอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เด็ก พออายุครบ20 ปีเนี่ยก็ได้อุปสมบท
อืม
ในจังหวัดเชียงราย
อืม
พอดี <coughs> ก็ได้รับความเมตตาจากอดีตเจ้าคณะตำบลหรือและกระทั่งอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ จังหวัดแม่อำเภอแม่สายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้บวชตรงนั้นแล้วก็พอเรียนแล้วก็มาเรียนจากกรุงเทพต่อ
อืม ถามต่อมานะคะขอถามจ้าไม่ว่ากันนะอยากรู้ จากประเพณีการตายเขาทำอย่างไงครับเหมือนที่ไทยไหมแล้วที่วัดมีกอง ฟอนเนี่ยกองฟอนคืออะไรหรือเมน
อ๋อ เมน
เมนเผาศพไหมแบบ
เมนเผาศพ
ไม่ทิศานะโอเคค่ะก็
โอเค
อันนี้จะตอบได้ดีนะคะ
คือ ที่นี่คือรู้ดีว่าจะแตกต่างจากประเทศไทย
ค่ะ
แต่ก็อาจจะเหมือนในบางชนบทในทางภาคอีสานหรือภาคเหนือบางพื้นที่บ้าง
อืม
ก็คือในที่นี่ก็คือจะไม่มีเมนหรือเผาศพในวัดแต่เขาจะมีป่าช้า
ป่าช้าอยู่ที่
ป่าช้าที่แห่งแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนั้นๆหรือในชุมชนนั้นๆ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามีการตายเกิดขึ้นเนี่ยแต่ถ้าเป็นทางหมู่บ้านหรือทางเป็นทางนี้นะทางเชียงตุงทางเทคนิคเนี่ยเขาจะไม่นิยมนำศพเนี่ยไปไว้ที่วัด
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะจัดที่บ้านเลยถ้าบ้านใคร
อืม
สมมุติว่าญาติใครเสียก็เสียบ้านไหนก็จัดบ้านนั้น
อืม
พอแต่ว่าเขาจะนิมนต์พระมาสวด
สวดที่บ้าน
3 วัน 7 วันแล้วแต่
อืม
แล้วแต่กำ
เจ้าของ
แล้วแต่เจ้าภาพที่จะรู้ฤกษ์รู้ชัยในการรู้ฤกษ์งามยามดีในการที่จะเอาไป
อืม ค่ะ เผา
ป่าช้านะ
ป่าช้าอืม
ในที่นี้ก็คือในการเผาเนี่ยเขาจะมีป่าช้าของเขาโดยตรง
ค่ะ
ในชุมชนนั้นๆในวัดนั้นๆ เพื่อที่จะไปเผานะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะไม่เหมือนกัน
ถ้าตายที่สมมติว่าตายที่โรงพยาบาลแล้วมาถึงบ้านไม่ทันเนี้ยเขาจะไม่เอาเข้าบ้านเลยแบบนี้เนาะ
อ่าใช่ครับ
เขาจะเอาไว้อยู่ข้างนอกแหละข้างนอกบ้านเลย
อืม มันจะเป็น
ทำพิธีข้างนอกบ้าน
มันจะเป็นวัฒนธรรมธรรมเนียมมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราคนในชุมชนหรือคนในหมู่บ้านเนี่ย แต่ละชุมชนเป็นความเชื่อในชุมชนนั้นๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณการชม
ค่ะ
เพราะว่าในการถ้าตามหมู่บ้านหรือในชุมชนที่ผมอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคนในชุมชนเนี่ย ไปเสียที่อื่นหรือไปเกิดอุบัติเหตุที่อื่นไปเสียที่อื่นหรือแม้กระทั่งไปตายที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยนะ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าจะนำศพเข้ามาจริงๆเนี่ยก็ต้องมีการทำพิธี
พิธี
เขาเรียกว่าพิธีทำ ไปทำพิธีตรง ศาลากลางหมู่บ้านหรือใจบ้านเนี่ยให้กลับมาดีเหมือนเดิม
ศาลา อืม ใจกลางบ้าน อืม
สามารถนำเข้ากลับมาได้
อืมต้องไปขอก่อนขอก่อนใช่ไหม
แต่ว่า ต้องไม่ขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านหรือ
อืม
อุปถากหรืออะไรที่ปกครองว่าถ้าเข้ามาได้เนี่ยจะต้องมีการทำพิธี
อืม
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
เรามาเจ้าที่เจ้าทางในหมู่บ้านที่ปกปักรักษาเนาะอืม
ในหมู่บ้านที่อุปักรักษาของเรานะเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถเขากลับมาได้แต่ถ้าว่า ญาติไหนที่ คนใดที่แบบไม่อยากยุ่งยากในเรื่องตรงนี้ก็เขาก็ไม่จะไม่เขาก็จะไม่นำมาในหมู่บ้านเขาสมมติว่าถ้าตายที่โรงพยาบาลเขาก็จะทำพิธีที่โรงพยาบาลเลยแล้วก็เสียไปเลยนะแต่ถ้าญาติที่เขาอยากจะนำศพเนี่ยกลับมาที่มาในหมู่บ้านก็สามารถทำมาได้แต่ว่าต้องมีการทำพิธีเขาเรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่า
อืม ที่นั่นอืม หมู่บ้าน อืม
ขอขมา เจ้าที่เจ้าทางหรือเทวดาผู้ปกปักรักษาในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีการ เลี้ยงนะเลี้ย
เลี้ยงบ้านนะ
งใจบ้านนะ
เลี้ยงใจบ้านก็จะมีการวิธีทำแบบนี้
เลี้ยงใจบ้าน นะครับแต่
แต่ว่านำเข้าบ้านไม่ได้เนาะแล้วก็มีการจ้างกันไปนอนด้วยนะคะ
แต่ พอที่นี่คือถ้ามีการ ยกตัวอย่างเช่นในหมู่บ้านเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาก็จะมี
ค่ะ
ตายไปแล้ว2 ศพนะต้องขออภัยด้วย พอมีที่นี่คือจะมีประเพณีแบบยังถือโบราณกาลอยู่นะ
อืม
ถ้ามีการตายเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการ ให้ชาวบ้านเนี่ยหมุนเวียนกันไปนอ
อืม
นส่ง
นอนส่งนอนเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นเพื่อนที่บ้านตายเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสายละ1 วัน
อืม
แต่ถ้าเอาไว้2-3 วันก็ตก2-3 วัน
อืม
ถ้าเกิดเอาไปเผาป่าช้าเสร็จปุ๊บเนี่ยอีก3 วัน 3 วันถ้าหลังจากนั้นก็ต้องไปนอนเฝ้าหรือนอนส่งญาติผู้ตายเพื่อจะไม่ให้กลัวหรือว่าโศกเศร้าเสียใจอะไรนะนี่จะเป็น
อืม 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 อืม
มีประเพณีแบบนั้นนะครับ
ถ้าตัวเราไม่ว่างไปหรือว่าไม่ทันไปเนี่ยเราก็จ้างคนอื่นใช่ไหม
อ่า จ้างคนให้
ถ้า
ไปนอนแทน
ค่ะ ถ้าเราไม่ไปเนี่ยคือเขาจะมาเก็บ200เหรอหรือเปล่า
เขาจะก็จะโดนปรับนะ
เสีย 200
อาจจะโดนปรับ
โดนปรับ200
ตามกฎระเบียบหมู่บ้านนั้นๆ
อ่า แล้ว
ก็จะเป็นก็ถือว่าเป็นประเพณีที่จะว่าดีก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าในเมื่อเสียบุคคลสำคัญ
อืม
ในครอบครัวไปก็จะมีเรื่องเศร้าโศกเสียใจ
อืม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวหรือเปล่าอ่า
หม่นหมอง กลัว เพื่อเป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้แล้วก็เพื่อ
ไปนอนเป็นเพื่อน
ไปอยู่เพื่อที่จะอะไรประมาณนั้นนะครับ
พูดคุยอะไรต่างๆเนาะถ้าเกิดเราตัวเราไม่ไปเนี่ยเราก็จ้างคนอื่นไปนอน 100 บาทนะคะ
อ่าใช่ หลังคาละหนึ่งคนนะ
อ่าหนึ่งหลังคาหนึ่ง
ถ้ายกตัวอย่างหมู่บ้านนี้คือจะแบ่งเป็นสามสายนะฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกแล้วก็สายหมู่บ้านใหม่นะนั่นคือจะแบ่งเป็นสามสาย
อืม อืมค่ะคำถามต่อมานะคะ ทิดแฟน อะไรนะแฟนห่มมังกรแสดงว่าอยู่ที่วัดมหานิกายเก่าแก่เช่นวัดสะเกตของ ช่อง ปาลับดิน คนลาวเคยมาบวชเรียนอยู่ที่ไทย เหมือนทิดแฟน วัดกัญญามิตรยังไม่ยอม
วัดกัลยา
ยังไม่ยอมเปลี่ยนการห่มจีวรเป็นรูปบวช แบบพระมอญนิกายธรรมยุตนะ แต่บางวัดเปลี่ยนสีจีวร จากเหลืองมาสีพระราชทาน
อืม
ตามธรรมยุตแล้วพระตาม เพราะตามพระเถระปกครองและตาม ราชนิยม
อืม
สังเกตว่าต่างจังหวัดและเชียงตุงยังใช้สีเหลืองเดิมเป็นส่วนมากว่ะถามทิดแฟนให้หน่อยว่าอยู่วัดไหนวะ
อ๋อ คือตอนที่ไปอยู่นี่ก็คืออยู่ ในวัดแห่งหนึ่งนะแต่ว่าเปิดเผยไม่ได้นะครับ อยู่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะแต่
อืม
สมัยก่อนก็ห่มเหลืองกันห่มส้มเหมือนกัน
อืม
ก็เหมือนที่พี่คอมเมนต์มาเลยว่า ตอนนั้นก็มีการห่มเหลืองพอ
อืม
พระอาจารย์หรือเจ้าวาดเนี่ยเข้าในวังบ่อยๆนี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นพระราชนิยมหรือผ้าเขาเรียกว่าผ้าสี
อืม
ขี้ม้าสีอะไรเขาเรียกว่าสีอะไรสีหม่นหรือเปล่า
ชิหมวนยังไงอ่ะ
สีพระราชทานิยมนี่แหละ
ไฟก็ดับนะ
พระราชนิยมนี่แหละ
อืม
แบบที่ห่มทั่วไป
ค่ะ
ทุกวันนี้คือในวัดกรุงเทพหรือ รอบๆปริมณฑลนะ ปริมณฑลก็จะห่มแบบ สีพระราชทานิยม กันเยอะนะ
อืม
ที่ถามว่าทำไมที่ทางเชียงตุงหรือแถวแถวแท่ขี้เหล็กนี้ยังห่มสีเหลืองกันอยู่ก็เพราะว่า ทางนี้คือยังไม่มีการกำหนดว่า ไม่ได้ขึ้นตรงกับประเทศไทยด้วยว่าต้องห่มแบบเป็นสีพระราชนิยมนะก็เลยยังห่มสีเหลืองส้มอยู่เพราะว่าสีเหลืองส้มเนี่ยเขาห่มกันมาตั้งนานแล้ว
อืม
ก็เลยเพิ่งจะมาเปลี่ยนห่มสีพระราชนิยมเมื่อไม่นานมานี้เองนะ
อืม ที่เชียงตุงเหรอที่ไทย
ที่ประเทศไทย
ประเทศไทยใช่ไหมอ๋อ
ใช่
คือแต่ละนั่นก็ไม่เหมือนกันเนาะคือเราคิดว่าเป็นพระเนี่ยจะใส่พระสีอะไรก็ได้ไม่ใช่เนาะ
ไม่ได้
มันต้องเป็น
ถ้าเราอยู่วัดไหนสังกัดไหนก็ต้องห่มตามนั้นนะอย่างเช่นที่วัดผมอยู่นี่คือจะห่มมังกรนะถ้าออกไปนอกวัดเพราะว่า
อืม
ทางวัดนี่ก็คือจะขึ้นกับ จะเข้าวังบ่อยนะเข้าวังบ่อยในการไปรับบิณฑบาตบ้าง
อืม
ในการไปรับกิจนิมนต์บ้างนะตอนที่ในหลวงร.9ยังอยู่ก็ เจ้าวาดหรือเจ้าคุณนะเจ้าพระคุณท่านก็เข้าไปว่าเข้าวังบ่อยๆนะก็เลยต้องห่มสีพระราชนิยม
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะโอเคคำถามต่อมานะคะคิดอย่างไรกับคำว่าไทยและภาษาไทยณปัจจุบันภาษาไทยใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงไหม
อ๋อคือภาษาไทยถ้าเกิดในชายแดนหรือในใกล้ๆเคียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชา เมียนมานี่นะถ้าอยู่ติดชายแดนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ภาษาไทยเป็นหลักเลย
อืม
เพราะภาษาไทยมันสำคัญยังไงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเนี่ย จะนำเข้าจากประเทศไทยหมดเลยถ้าเกิดเราไม่รู้ภาษาไทย
ต้องใช้ อ่านไม่เป็น
เราก็จะไม่รู้เลยว่า
วิธีการใช้อะไรต่างๆเนาะ
วิธีการใช้เป็นอย่างไร
อืม
การกินยังไงการอยู่อย่างไร
อืม
มันก็เลยภาษาไทยก็เลยจำเป็นทุกวันนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติที่อยากจะมาบวชในประเทศไทยเนี่ยตอนที่อยู่วัดเนี่ยก็มีพระต่างชาติมาบวชนะไม่ว่าจะ
อืม อืม
มาจากอิตาลีก็มีอเมริกาก็มีเขาก็ขึ้นที่จะมาศึกษาภาษาไทยเป็นหลักเลยเพราะว่าเขาก็อยากประพฤติปฏิบัติแบบประเทศไทยนะพระประเทศไทย
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือที่เขา สนใจเรื่องพระพุทธศาสนาในแบบเถรวาทของไทยก็เขาก็จะศึกษาภาษาไทยเป็นหลักภาษาไทยก็เลยเป็นที่นิยมนะที่นิยม
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในรอบ
ในพม่า
ที่ประเทศที่ติดกันนะ
ที่ติดกับชายแดนไทยนะคะอืมว่าจะเป็นพี่น้องลาวเนาะ
อ่าชายแดนไทยนะไมาจะเป็น พี่น้องกัมพูชา
แล้วก็กัมพูชาเมียนมาอะไรต่างๆนะคะ
เมียนมานะ ครับ
อืม ก็ต้อง บางทีก็ต้องอ่านออกนะเวลาใช้ยาใช้อะไรเนี่ยเนาะซื้อยามาเวลาแม่จะกินเราต้องอ่านให้เป็นแบบนี้ถ้าไม่เป็นก็ต้องไปพึ่งคนอื่นแบบนั้นนะ
ใช่ อืม ใช่ ถ้าเกิดเราอ่านไม่เป็นไหมบางทีให้กินวันละเม็ดเราให้กัน 2 เม็ดเห็นไหมยาพอยาเกินก็
อ่า ใช่ใช่ ไม่ดี
ทำให้เกิดช็อกหรือว่าเข้าโรงพยาบาลได้เพราะมันก็
ค่ะ
เลยจำเป็น
ค่ะ แล้วก็อะไรนะ คำถามต่อมานะคะเรียนจบไม่รู้ไปใช้ ยังไงเขาไม่จ้างไม่ใช้คนไทยอย่างเช่นเราไม่ใช่คนไทยแต่ไปเรียนในประเทศไทยเนี่ยสามารถไปทำงานได้ไหมหรือว่าไม่ได้
เขาก็จะกำหนดอยู่นะว่าถ้าเกิดไป เรียนเนี่ยเรียนได้อยู่แล้วแต่ถ้าว่า
อืม
จะไปทำงานเนี่ยทางกฎของประเทศนั้นๆก็ มีกรอบอยู่แล้วว่าให้ทำงานแต่ละประเภทแต่ละประเภทนะอย่างเช่นสมมุติคนไทยจะมาทำงานที่เมียนมาเนี่ยเขาก็จะมีกรอบอยู่แล้วว่าให้ทำงานประเภทนี้ประเภทนี้เห็นไหมคนไทยไปทำงานต่างประเทศก็เหมือนกัน
อืม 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 ก็
ถ้าเราไปทำงานเกี่ยวกับท้องถิ่นที่เขาทำเนี่ยมันคนต่างชาติที่จะไปทำจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้ว
อืม
เขาจะสงวนให้คนท้องถิ่นหรือคนพื้นที่นั้นๆทำอยู่แล้ว
อ่า อย่างเช่นเราเรียนจบมาทางด้านนี้อ่ะเราจะไปทำงานด้านนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดกฎหมายประเทศนั้นๆเขาไม่เอื้อก็ไม่สามารถทำได้
อืม
แต่การที่จะเรียนรู้ต่างๆในการไปเรียนต่างๆเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเป็นความรู้ต่อตัวเองแล้วยกตัวอย่างผมเนี่ยถึงแม้ผมจะเรียนรัฐศาสตร์
อืม
รัฐศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ว่าการปกครองของประเทศไทยโดยตรงนะ
อืม
รัฐศาสตร์เนี่ยก็ตั้งแต่เราเท้าความมาตั้งแต่อดีตการตั้งแต่สมัยของกรีกยุคโรมันกว่าจะเป็นทุกวันนี้ตั้งแต่การระบบสมบูรณาสิทธิราชย์การปกครองแบบกษัตริย์การปกครองแบบประชาธิปไตยเห็นไหมการปกครองแบบ
อืม อืม
คอมมิวนิสต์หรือเผด็จการเราก็สามารถที่จะรับรู้แล้วก็เป็นข้อมูลของเราแล้วก็เป็นความรู้แก่ตัวเรานะการที่เราไปเรียนต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่มาสามารถไปใช้โดยตรงเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
เราก็สามารถที่จะมาใช้ในการปรับ
อืม
ใช้ชีวิตประจำวันของเราได้แล้วก็มาพัฒนาชุมชนหรือในบ้านเมืองของเราได้
อืม
ยกตัวอย่างของผมนี่คือก็เหมือนกันนะในการที่จะเรียนรัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ก็คือไปเรียนในการปกครองต่างๆเราก็จะรู้ประวัติว่ากว่าจะมาเป็นทุกวันนี้เนี่ยกว่าจะเป็นประชาธิปไตยกว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง
อืม อืม
กว่าที่จะมีระบบสาธารณสุขระบบต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถึงทุกวันนี้นะครับ
<laughs> จบคำถามนะคะไม่มีแล้วนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะคะหรือมีคำถามอะไรนะคะที่จะถามนะคะก็ถามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์น้องใหม่เชียงตุงนะคะก็คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะไฟดับด้วยแล้วก็
ร้อนมากเลย
ร้อนมากเลยนะคะตอนนี้อบกันไปหมดแล้วนะคะ
เหงื่อไหล
อันนี้ร้อนสุดนะคะโอเคค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย